สวัสดีครับ เอ่อผมพงษ์วินเดอร์ เครื่องนวดครับขนาด สี่ฟุตนะครับ ตัวนี้นะเป็นรูปแบบข้อยาวนะครับ เป็นข้อลากจูงยาวเหมาะสำหรับเอ่อเอารถเดินตามนะครับ ลากจูงนะครับ ก็รูปแบบก็จะเป็นเทรลเลอร์ในโตสำเร็จเลยแหละครับ ส่วนส่วนข้อลากตัวนี้ก็ถอดได้ครับ เพราะว่าจะเห็นรูปแบบในการจับน็อตนะครับเอ่อ จับน็อตก็ตัวนี้ก็จับให้ชั่วคราวครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปขนส่งไปส่งลูกค้าก็จะถอดถอดน็อตออกเอาขึ้นรถครับ มันจะทำให้เอ่อช่วงมันสั่นไม่จะขึ้นรถง่ายนะครับ ก็ให้เบิ่งถึงรูปแบบนะครับโครงสร้างคร่าวๆนะครับ ทั่วไปนะครับ เป็นลักษณะหมุนขวาเครื่องสูบเดียวนะครับ เอ่อความยาวของนวดหนึ่งเอ่อสี่ฟุตนะครับ ก็ตรงนี้ก็ลูกค้าเอ่อ เอ่อได้สั่งมานะครับ ให้เฮ็ดสีสีเขียวให้นะครับ ก็บอกโอ้ได้ได้อยู่ครับ สีเขียวนี่เป็นสีสัญลักษณ์ของเอ่อ เครื่องมือเกษตรยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าความชื่นชอบของแต่ละท่านนี่บ่คือกันนะครับ ก็ให้เห็นถึงเอ่อรูปแบบนะครับต่างๆ ส่วนเอ่อส่วนพงส่วนเผาอะไรทำไมนี่ก็ ใส่นะครับว่างความกว้างไว้เพื่อนะครับ เพราะว่าไปที่ทับแก้ไปที่มีการคว่ำได้เขาจะเป็นใส่ดุมรถยนต์นะครับ ดุมรถยนต์มาเอ่อมาประกอบให้ลูกค้านะครับอย่างสภาพดีนะครับ เป็น อย่างที่มีคุณภาพสูงนะครับ นะครับให้เบิ่งถึงดุมรถยนต์ครับเต็มๆครับบ่แม่นล้อเกษตรเด้อเพราะว่าดุมรถยนต์นี่จะให้ความแข็งแรงครับ เอ่อความคงทนยาวนานนะครับ ก็เดี๋ยวจะวัดให้เบิ่งนะครับว่าสี่ฟุตนะครับ นะครับ เฉพาะในห้องนวดนะครับ เฉพาะเขาเขาจะเบิ่งภายในนะครับ เนี่ยครับ ซี เอฟ นะครับ อ่านะครับ ซี เอฟ สี่ฟุตครับ เอ่อรูปแบบตรงนี้ก็เดินเครื่องวอร์มเครื่องอ่าเพื่อเอ่อทดสอบล่อง เอ่อเดินเบาอะไรทำไมเพื่อที่เอ่อเทสระบบต่างๆ นะครับ เพื่อจัดส่งลูกค้าครับตัวนี้ไปทั้งพี่น้องสปปเด้อครับเพิ่นสั่งมานะครับ ก็ ไปพุ่นแหละครับมุกดาหารนะครับ ก็เห็นถึงเอ่อ รูปร่างและโครงสร้างคร่าวๆไกลๆนะครับ แล้วก็ รูปแบบต่างๆก็ทำงานได้จริงครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกค้าก็จะไปใส่เครื่องเครื่องสิบแปดแรงครับ ก็จะมีหม่องว่างแบต นะครับ สตาร์ท ใส่ได้สตาร์ทสตาร์ทนะครับ แต่ว่าลูกเครื่องที่พวกวินทดสอบอยู่นี่ก็เป็นเครื่องเอ่อสิบเอ็ดแห้งครับเอาไว้เดินระบบให้ลูกค้าเบิ่ง นะครับ แต่ทำงานจริงสี่ฟุตนี่ถือว่าสิบเอ็ดแห้งนี่ บ่ไหวครับ เครื่องเดินเดินดันตีเขาบ่บ่สู้ครับ อย่างน้อยๆต้องมีสักสิบห้าด้วยครับสิบสี่สิบห้าขึ้นไปนะครับจังสิจังสิไหวแต่สิบเอ็ดแห้งนี่บ่เสี่ยงครับ ไปได้อยู่แต่ว่าโอ้ต้องต้องค่อนข้างอันตรายต่อเครื่องนะครับ เอ่อก็ให้ความสำคัญกับลูกค้าตรงที่หนึ่งคือรูปแบบในการประกอบต่างๆนี่ก็เอ่อเป็นเหล็กใหม่อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดแหละครับ ก็ ประกอบตามรูปแบบย่อจากตัวใหญ่ลงมาครับเป็นสัดส่วนลงมานะครับเหมาะสำหรับ ในการใช้งานนะครับ เป็นการรับจอบหรือได้ใส่ในครอบครัวนะครับ กระทัดรัดนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับน้ำหนักตัวมันเองนี่ตัวนี้สี่ฟุตนี่อยู่หนึ่งตันนะครับ บรุษครับบนี้บนี้ตันนะครับไปเก้าร้อยกว่าโลครับ นะเสมอนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรทำให้ขอบีอีกนะครับ ก็ ก็โครงสร้างเหล็กนี่ก็ให้ความแข็งแรงแข็งแกร่งเต็มที่แล้วครับ บุกงานลุยงานได้นะครับเพราะว่ารุ่นสเปคนี่เพราะว่าลูกค้านี่เอาไปโม่ข้าวโพดอยู่แล้วครับ แต่ว่าหาเอาไปสีโม่เขาปั้นเขานี่เอ่อมันบ่มีปัญหาครับแต่อายุก็ที่นานขึ้นถ้าโม่ข้าวโพดก็อายุจะสั้นลงแน่ นะครับ ก็ นะครับให้เห็นถึงโครงสร้างคร่าวๆไกลๆนะครับหากคลิปนี้ได้มีโอกาสออกทั้งช่องทาง YouTube หรือทางเพจก็ดีนะครับก็ ฝากติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ ก็ นะครับเห็นไหมครับให้เบิ่งคร่าวๆนะครับเบิ่งไกลๆครับ เอ่อนะครับก็โอเคครับขอบคุณครับ